คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขสูตรคำนวณจากพี่อุทัยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะสองตัวก็เฉียดเม็ดเดียวอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขสองตัวนะคะ เลขวิ่งให้มา015นะคะ วิ่งล่างก็เข้า0วิ่งบนก็เข้า5นะคะ แล้วก็สองตัวก็เฉียดเฉียดเหมือนกันนะคะ ให้19ออก90นะคะ1991ออก90นะคะ ท่านผู้ชมเฉียดเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ที่น่าเสียดายมากๆก็คือ253นะคะ คุณพี่ให้มา2ตัว253แต่ว่าไม่ได้ตัดเล่นนะคะ ท่านผู้ชมถ้าตัดเล่น5335ก็คงจะโชคดีกันนะคะ งวดนี้ก็พลาด2ตัว3ตัวนะคะ แต่ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ งวดนี้ก็เลยอยากจะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชม งวดหน้าก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีลุ้นก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ทักไลน์มาบอกแอดว่าคำนวณเสร็จแล้วพร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาคุณพี่ใหม่นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะตามแอดมาฟังเสียงของคุณพี่พร้อมกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อุทัย
สวัสดีค่ะพี่อุทัย
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
โชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมาคะพี่
ครับผม อ๋อวันที่ผ่านมาได้นิดหน่อยครับ ได้100 บาท
โอ
โอ้ดีใจด้วยค่ะพี่
้
ครับ ได้ 90นั่นแหละ
ค่ะ อ๋อพี่ โอ้พี่ให้1991เนาะ
ครับผมเน้น19ไง
อ๋อค่ะ พี่ก็ซื้อลงซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ครับผมก็กันไว้งั้นแหละ
อ๋อค่ะ
ก็พอดีมันลงแล้วผมก็คิดว่ามันจะออก 1991มากๆเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็หลบมาเป็น90
โอ้เสียดายเนาะพี่อุ้ยเม็ดเดียวจริงๆเลยเนาะพี่เฉียดเม็ดเดียวเลยค่ะ
ครับผมเม็ดเดียวทั้งล่างทั้งบนเลย
ค่ะ แล้วก็ไอ้เลขวิ่งก็เข้าศูนย์ก็เข้าเลขห้าก็เข้าเนาะศูนย์เข้าล่างห้าเข้าบนเนาะพี่
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็ไอ้สามตัว 253นะพี่โอ้ยเสียดายเนาะ
เอา ใช่ครับ
เสียดายไม่ได้ตัดเล่นเนาะพี่
ยังไงก็ขอโทษ FC ทุกคนด้วย
อ๋อ FC เข้าใจค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะงวดนี้เอากันใหม่ค่ะพี่
ครับวันนี้เอาใหม่อีก
ค่ะงวดนี้เอาใหม่ค่ะ
นะครับเอานะเตรียมพร้อมนะยัง
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอาเลขเด่นก่อนนะครับเลขเด่นก่อน
ค่ะวิ่งใช่ไหมคะ
ครับเป็นเลขวิ่งเลขเด่นนั่นแหละ
วิ่งบนล่างเนาะพี่เนาะ
ครับผม
วิ่ง บนล่าง ค่ะพี่
มีหนึ่งมีสามมีเก้าครับ
มี
เฮ้ยมีหกมีหกไม่ใช่เก้านะมีหก
หนึ่งมีสาม
มีสาม
มีหก
มี
ให้สามตัวเนาะเลขวิ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะจับคู่ค่ะ
ก็ ให้ วิ่งให้วิ่งก็ ให้วิ่งหนึ่งกับหก
1 กับ 6อ้าวใครเอาปากกาแดงไปไหนเนี่ย
ครับ
อ๋อค่ะ ไอ1 กับ 6เนาะพี่เนาะเน้น1 กับ 6
ครับหนึ่งกับหก
ค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะพี่
จับคู่16ครับ
16ค่ะ
16ได้ยัง16
16ได้แล้วค่ะ
26
26
36
36
41
41
67
67
86
86
ครับ
ให้มา6 หางเหมือนเดิมเนาะพี่
มี6ชุด
เนาะ
6หางเหมือนเดิม
ค่ะทีนี้เน้นค่ะพี่
เน้น41
เน้น41ค่ะ
86
86
36
36อ๋อ เน้นสามหางเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
เน้ น ครับเน้นมากกว่าเพื่อนคือ36นะ
36อ๋อเน้นสุดๆ
ครับ36เอาเน้นๆเลย
สุดๆเนาะพี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มี3ตัวอยู่3หางครับ
อ๋อมีสามตัวตัวไหนบ้างคะ
036ครับ
036ค่ะ
741
741ค่ะ
356
356ค่ะ
ครับมีแค่นั้นแหละครับแอด
อ๋อเน้นตัวไหนคะสามตัวค่ะพี่
เน้น3ตัวก็036
เน้น036เนาะพี่เนาะ
แล้วก็741
อ๋อค่ะ
ครับ
มีแค่นี้เนาะพี่เนาะ
ครับผมมีแค่นั้นแหละครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะพี่
ครับ
ก็วิ่งบนล่างมี1มี3มี6นะคะ
ครับ
จับคู่มี1661 2662 3663 4114 6776แล้วก็8668นะคะ แล้วก็
ถูกต้องครับ
3ตัวมี036 741 356ค่ะ
ครับผม
ค่ะตัวที่เน้นที่สุดของ3ตัวคือ036กับ741นะคะ และ
ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็ 2ตัวเน้นสุดๆคือ3663นะคะโอ้จะตรง พี่อุทัยจะตรงกับเลขอะไรนะสูตรเลขลับเลยพี่สูตรเลขลับก็ให้มา6336เหมือนกันค่ะ
นั่นแหละฟันหนักๆเลยตัวเนี้ย
ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะจัดด้วยค่ะงวดนี้ เน้นสุดๆคือ3663แล้วก็
ครับครับ
4114 8668นะคะแล้วก็สำหรับเลข
ธรรมดาผมก็
ค่ะ
ธรรมดาผมจะลงแต่เมื่อวานนั่นแหละแต่มันทำงาน
อ๋อ
วุ่นวายอยู่
ไม่ว่างเนาะพี่ค่ะแอดเข้าใจค่ะแล้วก็วิ่งบนล่างเน้นคือ1กับ6ใช่ไหมคะพี่
ครับ เป็นไรหรอก ครับผม1 กับ 6
อ๋อค่ะ งวดนี้ก็มั่นใจไหมคะพี่อุทัย
ครับ
อ๋อมั่นใจ
มั่นใจ เหมือนเดิมแล้วครับ
อ๋อมั่นใจเหมือนเดิมเนาะ
มั่นใจเต็มร้อยเหมือนเดิมครับ ครับผมสำหรับเลขวิ่งก็ให้หนักไปทาง6มากกว่านะ
อ๋อเน้น6สุดๆเนาะหนัก
ครับผม
เน้น6ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งเนาะ วิ่ง6บนล่างได้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับได้ครับได้เผลอๆมันจะมาทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อค่ะพี่ ค่ะก็อยากจะให้พี่
ครับก็มีแค่นี้แหละครับ
ค่ะอวยพรให้ FC หน่อยค่ะพี่จะได้โชคดีร่วมกันค่ะ
ครับสำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกันทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยครับ
ค่
และขอ
ค่ะ
ะ
ให้ แอด ได้ทั้งล่างทั้งบน
สาธุค่ะพี่
ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แอดก็ขอบคุณพี่อุทัยมากๆนะคะ ที่แบ่งปัน ตัวเลขมาให้กับ FC สมาชิกช่องละออง channel นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ